สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งเริ่มกันที่พระพุทธชินราชองค์นี้เลยนะคะ ตาสัญลักษณ์อยู่ด้านหน้านะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกรายงาเกศทะลุซุ้มนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหันข้างนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโร รุ่นแรกศิษย์ทออสร้างถวายนะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ เหรียญแม่ชีบุญเรือน รายการที่ห้านะคะ เป็นพระกล่องหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ รุ่นสมปรารถนาปีสองห้าสามเจ็ดนะคะ เป็นพระผงหลวงพ่อขี่เสือแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังยันนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยม เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระยืนวันทานะคะ เป็นพระยืนวันทาองค์นี้นะคะ จะมีคราบรักแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะคะ หลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ พระผงรูปหล่อหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระรอดนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นคุณแผนขี่ไก่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อหมุนนะคะ วัดบ้านจานนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ รายการที่สิบห้านะคะ หลวงพ่อกะเสมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสี่ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นสมเด็จเรือแจวสองหน้านะคะ รายการที่สิบเจ็ดเหรียญที่ระลึกหลวงปู่โต๊ะปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้สวยนะ นี่ด้านหลังนะคะ หลวงปู่ทวด รายการที่สิบแปด รายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นพระสมเด็จมีเม็ดมวลสารนะคะ มีเม็ดมวลสารเม็ดแร่โรยเต็มแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะคะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปีหนึ่งเจ็ด รายการที่ยี่สิบสามนะคะ สมเด็จเกศชโยพิมพ์เก้าชั้นนะคะ มีเนื้อผิวจะมีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะคะ หลวงปู่ศิลาวัดโพสีสะอาดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระรูปหล่อโบราณนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหมือนพระสมเด็จนะคะ อยู่บนพญาครุฑนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ใส่กรอบสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ มีฝังเหมือนฝังกิ่งฝังตะกรุดอะไรด้วยนะคะ มีเสียงนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญทรงกลมเขียนหลวงพ่อทวด ด้านหลังเป็นหลวงพ่อโตนะคะ เป็นสมเด็จโตด้านหลังนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเม็ดยาน้อยนะคะ นี่หลวงปู่ทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ หน้าสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกรายงาด้านหลังมีรูปเหมือนว่าเป็นรูปเจดีย์นะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบห้า นะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีตัวยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ด้านหลังจะมีเป็น เหมือน เขาเรียกว่าคาถานะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดเป็นพระรูปหล่อโบราณนะคะ องค์นี้ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผิวนะคะ ดูความเก่านะคะนี่ เป็นรายการที่สามสิบ เก้านะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญจอบเนื้อโลหะหลวงปู่ทวดด้านหลังต่อโค้ดหมูเก้าตัวนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดเป็น พญาครุฑนะคะ แบกแท่นเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองเป็นเหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมเขียนศูนย์แปดนะคะ เนื้อกะไรสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อเกษมปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ ยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ ด้านหลังเขียนไว้แบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตามีเชือกพันรอบล้อมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรลงยาสีน้ำเงินนะคะ วัดโสธรปีสองห้าศูนย์เก้านะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ ห้าสิบ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ